มีเหนือกว่าสรยุทธ อาณาจักรกิตติ สิงหาปัด รายได้ สามจุดสอง พันล้าน เจองัดหลักฐานเด็ดหนึ่งในผู้ถือหุ้น itv นายกิตติ สิงหาปัด เจ้าของบริษัท ฮอทนิวส์ จำกัด ผู้ดำเนินรายการข่าวสามมิติ ช่องเดียวกัน มีรายได้น้อยกว่าเกือบ ยี่สิบ เท่า ทั้งนี้ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัท ฮอทนิวส์ จำกัด มีรายได้ สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดสิบหกจุดสี่ห้า บาท กำไรสุทธิ เก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าหนึ่ง บาท รวมรายได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีรายได้รวม หนึ่งร้อยหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น มีรายได้รวม หนึ่งร้อยหกล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาท กำไรสุทธิรวม สามสิบล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสองจุดแปดเจ็ด บาท จากกรณีที่ทีมข่าวรายการข่าวสามมิตินำเสนอประเด็นหุ้น itv อย่างเป็นสเต็ป เกิดกระแสตื่นตัวในสังคมมากยิ่งขึ้น ทว่ามีคนส่วนหนึ่งสงสัยว่าคลิปที่แยมฐาปณีเอียดศรีชัยนำเสนอเรื่องการประชุมผู้ถือหุ้น itv ซึ่งจัดประชุมขึ้นปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีการตัดต่อหรือไม่ แยมยืนยันกับมติชนออนไลน์ว่าไม่มีการตกแต่งหรือตัดต่อเพื่อให้ออกมาให้เป็นคุณแก่ใคร แต่เป็นส่วนหนึ่งจากใน สาม นาทีที่เป็นคลิปเต็มๆจริงๆ สิงหาปัดพิธีกรรายการข่าวสามมิติไลฟ์ชี้แจงทุกประเด็นก่อนเริ่มรายการข่าวสามมิติ พร้อมยืนยันว่าคลิปที่แยมฐาปณีนำเสนอบรรณาธิการข่าวสามมิติได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้ว และแนวทางสืบสวนสอบสวนเป็นสิ่งที่ทีมงานนำเสนออย่างต่อเนื่อง นายกิตติกล่าวว่าแฟนๆถามมาเยอะเรื่องข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนที่ออกอากาศไปสี่ตอนค้นหาความจริง itv ยังเป็นสื่ออยู่หรือไม่ เลยต้องมาเล่าให้ฟัง รวมทั้งประเด็นข่าวล่าสุด เรื่องนี้คิดว่าถ้าใครเป็นสื่อมวลชนแล้วอยากทำงานหาความจริง ล้วนมีต้นตอมาจากที่เดียวกัน หลักๆคือประเด็นที่มีคนไปร้องเรียนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เหมือนกับที่ผมไปสัมภาษณ์คุณแสวงบุญมี เลขากกต.สรุปง่ายๆคือ หนึ่ง ถือหุ้นหรือไม่ สอง หุ้นนั้นเป็นหุ้นสื่อหรือไม่ ที่ผมไปสัมภาษณ์คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาพรรคก้าวไกล ถึงความคืบหน้าการฟอร์มรัฐบาล อาทิ การทำความเข้าใจกับสว คุณชัยธวัฒน์สะท้อนว่าขณะที่ฝั่งนี้ไปทำความเข้าใจกับสวทั้งหลาย ก็ได้ทราบความจริงว่ามีคนพยายามล็อบบี้สวอย่าให้โหวตคุณพิธา ผมถามว่ามันเป็นยังไง แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียด ก่อนจะบอกเรื่องหุ้น itv ด้วย ก็ไปตรงกับที่คุณฐาปณีเริ่มหาความจริงเหมือนกัน การจะหาว่าเป็นสื่อหรือไม่ก็ทำแบบธรรมดาเลย เราเคยอยู่ itv กัน itv มีออฟฟิศไหม มีกล้องหรือเปล่า คุณฐาปณีเลยไปถึงที่ตั้งที่ปรากฏในเอกสารที่ค้นได้ ก็ไม่ได้มีป้ายหรืออะไรที่เป็น itv เหมือนที่นำเสนอในตอนแรก พอเรื่องนี้ออกมาคนบอกว่าตัดต่อหรือเปล่า ผมเห็นบรรดาผู้เชี่ยวชาญโพสต์ชี้แจงเหมือนกันว่า คลิปที่ออกผ่านระบบ หรือ Export จาก Zoom ก็ดี จาก StreamYard ก็ดี เจ้าของโปรแกรมมีรหัสของเขาอยู่ เช็คแป๊บเดียวก็รู้ ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าไปตัดต่อคลิปที่ Export ออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณตัดจากยาวไปสั้นลงก็พอตัดได้ แต่ตัดจากสั้นเป็นยาวไม่ได้ ยืนยันว่าเห็นความผิดปกติมาพักหนึ่งแล้ว เชื่อว่าไม่น่ามีเพียงตัวละครที่มีเพียงหน้าข่าว สองถึงสาม คน วันนี้ข่าวสามมิติก็พยายามเสนอให้กลมกลืนทั้งหมด ข่าวที่คุณฐาปณีเสนอ เราดูและตรวจสอบอย่างรอบคอบ บก.ตรวจแล้วว่าหลักฐานที่เราได้มาจริงๆไม่ใช่เฉพาะบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ยังมีหลักฐานอื่นๆอีก สำหรับผมมองว่ามีน้ำหนักพอสมควร เราขอตรวจสอบ วิเคราะห์สังเคราะห์ก่อน ก่อนจะไปนำเสนอ มีคนเห็นความผิดปกตินี้ส่งข้อมูลมาให้ เราก็ดูกันแล้วนำเสนอต่อไป พวกผมเคยอยู่ itv มา หลายคนที่นี่ยังเก็บหนังสือเลิกจ้างไว้อยู่เลย ซึ่งเขียนชัดเจนว่าสถานีหยุดทำงานคือยุบไปเลย พนักงานถูกเลิกจ้างไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่มาตั้งแต่กรรมการผู้จัดการ ไม่มีใครเป็นพนักงานบริษัทแล้ว ลองไปดูตอนนี้ว่ามีใครห้อยบัตรพนักงาน itv ไหม